อุ๊ยดอกบัวค่ะ
เป็น top one ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมเลยก็ว่าได้ แต่งคอสเพลย์ได้แต่ว่าห้ามบังเพื่อนๆอันนี้
เห็นรุ่นพี่เขาอวยกันฉ่ำเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ OCMUNIVERSE ค่ะ และวันนี้นะคะ หลิวเครือมาศอภิวัตตั้งสกุล จากคณะนิเทศศาสตร์ปี สอง เป็นตัวแทนจากสาขาการออกแบบสื่อสารออนไลน์ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ โดย อี พี นี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเจาะลึกโลกหนึ่งในสาขาของคณะที่เรียกได้ว่าเป็น top one ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมเลยก็ว่าได้ อย่างคณะดิจิทัลมีเดียสาขาคอมพิวเตอร์แอนิเมชันและวิชวลเอฟเฟกต์ค่ะ หรือที่เรียกง่ายๆว่า AFX นั่นเอง แน่นอนค่ะว่าเด็ก OCM อย่างเรานะคะ ไม่มาเดินคนเดียวอย่างแน่นอน ไม่งั้นจะเหงาแน่ๆเลย งั้นเรามาพบกับแขกรับเชิญตัวท็อปจาก AFX ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะณชาโพรมิน ตอนนี้เรียนอยู่คณะดิจิทัลมีเดียสาขาคอมพิวเตอร์แอนิเมชันและวิชวลเอฟเฟกต์ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปีสองนะคะ
อ่าได้ยินว่าเราเป็นเด็กทุนด้วยใช่ไหมคะ ฝีมือต้องไม่ธรรมดาแน่เลยค่ะ งั้นขอทราบได้ไหมคะว่าเพราะอะไรที่ทำให้เราเนี่ยอยากเรียนที่นี่ค่ะ
เห็นรุ่นพี่เขาอวยกันฉ่ำเลยนะคะว่าคณะนี้มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไอเราก็เลยเอ๊ะมันดีจริงอย่างที่เขาพูดไหม ก็เลยมาพิสูจน์ด้วยตัวเองไปเลยค่ะ
เพราะอย่างนี้นะคะ จึงทำให้พวกเราเนี่ยตอนนี้อยู่กันที่ชั้นเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรามีเรียนกันที่นี่แล้วก็ D Space ค่ะ
อ่าแปลว่าสาขานี้เรียนทั้งสองที่เลยเลิศมาก ทำให้เราเนี่ยอยากจะรู้จักสาขานี้เพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะ งั้นเราไปเจาะลึกสาขา AFX กันให้มากขึ้นกว่านี้กับช่วง Nice to meet Universe ค่ะค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เราได้เตรียมคำถามมาเพื่อถามตอบล้วงข้อมูลเกี่ยวกับเด็ก AFX จากตัวท็อปของเรากัน คุณแบมพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
อ่า งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกง่ายๆก่อนดีกว่าค่ะ จริงหรือไม่คะที่การเรียนสาขานี้เนี่ย เรียนแค่การทำการ์ตูนแอนิเมชันเท่านั้น
ไม่จริงค่ะว่าที่นี่เราเรียนกันหลากหลายมากๆเลยค่ะ
อ่าเราเรียนกันหลากหลายมากเลย แล้วก็เห็นว่าตอนปีสองเนี่ยเรามีเลือกเรียนโดยเฉพาะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมีให้เลือกเป็นแอนิเมชันแล้วก็ Visual Effect ค่ะ ซึ่งแอนิเมชันนะคะก็จะมีให้เลือกเป็น ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี ค่ะ
แล้วคุณแบมเลือกอะไรคะ
เลือกเป็นแอนิเมชัน ทรี ดี ค่ะ
ว้าว ทรี ดี เลย ระดับคุณแบมเนี่ยผลงานต้องออกมาเลิศมากแน่เลยค่ะ ไปกันที่คำถามต่อไปนะคะ จริงหรือไม่คะที่การเรียนสาขานี้เนี่ยต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่สเปคสูงค่ะ
ในมุมมองของแบมนะคะคิดว่าใช่ค่ะเพราะว่าเราจะได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ไม่กักความสามารถของเรานะคะก็ควรจะมีคอมดีๆสักเครื่องนึงแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าที่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีอุปกรณ์ครบครันเลยค่ะ
ว้าว ทางมหาลัยเนี่ยมีอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะทุกคน งั้นเราไปที่คำถามต่อไปกันเลยค่ะ จริงหรือไม่คะที่เห็นป้ายมาค่ะว่าแต่งคอสเพลย์ได้แต่ว่าห้ามบังเพื่อนๆ อันนี้จริงไหมคะเนี่ย
จริงค่ะแต่ว่าเพื่อนๆก็น่ารักกันมากเลยนะคะบางคน
อื
prop เยอะเขาก็ไปนั่งด้านหลังห้องกันไม่รบกวนเพื่อนๆค่ะ
ม เอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการแต่งตัว เพียงแต่ว่าให้อยู่ในความเหมาะสมก็พอนะคะ มามามาเรามากันที่คำถามหลักกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มเริ่มที่คำถามแรกนะคะว่าจริงหรือไม่ที่การเรียนสาขานี้เนี่ยต้องวาดรูปเก่งเท่านั้นถึงจะเรียนได้
ค่ะ
จริงปะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์กันค่ะ และไปกันที่คำถามต่อไปค่ะ จริงหรือไม่คะที่เขาว่ากันว่าเด็ก AFX เนี่ยมีห้องสมุดเป็นของตัวเอง ไม่อยากเชื่อสักเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่านะคะคำถามจาก Nice to Meet Universe นะคะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับ AFX มากขึ้นค่ะ แต่ในเมื่อเรารู้แล้วเนี่ย เราก็ต้องไปพิสูจน์กันไหมว่าที่คุณแบมพูดเมื่อกี้มัน real or fake กับช่วง OCM Challenge ค่ะ OCM Challenge ในวันนี้นะคะ เรานะคะจะ Challenge กันโดยพาไปลองเรียน ลองเล่น และลองไปดูค่ะ กันตามที่ตัวท็อปจาก AFX ของเราเนี่ยได้บอกไว้ โดยจะเริ่มจากคำถามแรกที่เราได้ถามในช่วงก่อนค่ะว่า จริงหรือไม่ที่สาขานี้เนี่ยต้องวาดรูปเก่งเท่านั้นถึงจะเรียนได้ คำตอบนั้นก็คือ คือ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงค่ะ ไหนคุณแบมลองอธิบายหน่อยค่ะว่ามันเป็นอะไรยังไง
ส่วนตัวแบมนะคะก็เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกันค่ะเลยคิดว่าอ่าคนที่ไม่มีพื้นฐานอย่างเราเนี่ยลองไปเรียนจริงๆเนี่ยจะเรียนไหวไหมแต่พอไปเรียนจริงๆอาจารย์ก็ค่อยเป็นค่อยๆไปค่ะจนตอนเนี้ยพพัฒนาฝีมือขึ้นจากศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองนี่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์กันแล้วล่ะค่ะว่าที่คุณแบมพูดเนี่ยจริงหรือเปล่า แล้วเราเนี่ยจะทำได้ไหม คุณแบมคิดว่าเราจะทำได้ไหมคะ
ทำได้แน่นอนค่ะต่อให้เราวาดรูปไม่เก่งเนี่ยเราก็เรียนได้ค่ะงั้นเราลองเข้าไปเรียนเลยดีไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องอะไรเหรอคะ
ห้องนี้คือห้องเรียนสำหรับเรียนรู้การตั้งค่าการเคลื่อนไหวของ VTuber ค่ะ
ค่ะแล้วการเรียนวาดรูปอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเราเรียนอะไรกันบ้างคะ
สำหรับคลาสนี้นะคะ เราจะเริ่มด้วยการออกแบบตัวละครก็คือ Character Sheet
ค่ะ
ขั้นตอนที่สองก็คือการใส่กระดูกให้มัน แล้วก็ขั้นตอนที่สามก็จะเป็นการเคลื่อนไหว งั้นเรามาลองทำให้โมเดลขยับกันเลยดีไหมคะ
โอเคค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
ทำเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ
โอ้นี่ปรมาจารย์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แบบนี้ถือว่าเรียนได้ใช่ไหมคะ
เรียนได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าคนเดียวเนี่ย confirm ไม่ค่อยได้
เอ๊ะ
งั้นเราต้องไปเจอคนนี้ค่ะ
ใครคะ
เราต้องกระโดดไปนะคะ
ก็ได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ รบกวนอาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ เป็นอาจารย์ตูนนะคะ คณะดิจิทัลมีเดียสาขาคอมพิวเตอร์แอนิเมชันและ Visual Effect ค่ะ
ค่ะ รบกวนอาจารย์ให้คะแนนผลงานหนูหน่อยได้ไหมคะว่าพอจะเป็นเด็ก AFX ได้ไหมคะ
อืม อืม ได้อยู่นะ ก็ไม่แย่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม
แล้วไหนๆเนี่ยอาจารย์ก็มาให้คะแนนผลงานหนูแล้วเนี่ย รบกวนอาจารย์แนะนำห้องเรียนสักหนึ่งห้องที่อาจารย์อยากจะแนะนำได้ไหมคะ
อืมได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้อง ทรี ดี ข้างหลังนี้เลยกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ห้องที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่นะคะ ก็คือห้อง ทรี ดี Animation ค่ะ เป็นห้องที่สอนเกี่ยวกับการปั้น ทรี ดี ตั้งแต่แรก Modeling การสร้างตัวละครออกมาเป็นโมเดล แล้วก็เพื่อนำไปใส่กระดูกหรือที่เรียกว่า rigging ทำให้ขยับนะคะ จนตลอดจนถึงการทำเป็น Animation แล้วก็จัดแสงอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเพื่อที่จะเป็นผลงาน Final Product ของ ทรี ดี Animation ค่ะ
โห ถ้าหนูเป็นน้องๆเนี่ยคงจะอยากมาเรียนที่นี่แล้วล่ะค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะ เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ฝากอะไรสักเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ชมที่ดูอยู่หน่อยค่ะ
ค่ะเอ่อเพราะว่าสาขาเราเปิดมาแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งด้านแอนิเมชันแล้วก็ ทรี ดี ทั้ง ทู ดี ทรี ดี และ Visual Effect นะคะ เอ่อเลยอยากจะเชิญชวนหลายๆคนที่สนใจด้านนี้นะคะ มาเรียนกันที่นี่ แม้จะไม่มีพื้นฐานอะไรเลย เราก็จะมาปูพื้นฐานให้ตั้งแต่แรก จนกระทั่งเป็นระดับ Professional กันเลยค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์อีกรอบค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ที่นี่น่าเรียนมากเลยค่ะ ทุกคนว่าไหมคะ โอ้โห เสียงถึงนี่เลย แต่ว่าหลังจากที่เราได้ลองเรียนกันไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปลองเล่นกันแล้วไหมคะ งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปลองเล่นกันเลยค่ะ อุ๊ย แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันตรงนี้ แบบนี้ อย่างนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วสิคะว่าที่เขาลือกันว่าเราอ่ะมีห้องสมุดเป็นของตัวเองเนี่ย คือเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ก็ไม่จริงแหละค่ะ จะว่าแบบนั้นก็ไม่เชิงค่ะ เพราะว่าห้องเนี้ยไม่มีสมุดเลยสักเล่ม แต่ขอย้ำอีกทีนะคะว่าห้องเนี้ยคือห้อง Digital Play ค่ะ
อ่า เรานะคะอดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้ได้เป็นเด็ก AFX จะได้เข้าไปแล้ว
งั้นเราไปดูของจริงกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่กันในห้องแล้วนะคะอื้อหือบรรยากาศเนี่ยเป็นกันเองมากๆเลย แล้วปกตินะคะ คุณแบมชอบเข้ามาทำอะไรในห้องนี้คะ
ปกติมานั่งรอเพื่อนค่ะ แล้วก็มานั่งทำงานเพลินๆรอคลาสเรียนเริ่มค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ห้องนี้มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ มีจอโค้งค่ะ แล้วก็มีบอร์ดเกมให้ยืมเล่นด้วยค่ะ
อ่าถือว่ากิจกรรมหลากหลายมากมาห้องนี้นี่ไม่เบื่อเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือนักศึกษาแต่ละคนนะคะ แต่งตัวกันแบบฟรีแบบเสรีกันมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราจะใส่อะไรก็ได้ค่ะ my body my choice นะคะ แต่ก็ขอให้อยู่ในกาลเทศะก็พอค่ะ
ใช่ค่ะ การที่เราให้แต่งตัวอะไรก็ได้เนี่ย ถือว่าสนับสนุนให้เป็นตัวของตัวเองด้วยค่ะอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปสัมภาษณ์คนอื่นๆสักเล็กน้อยกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อขิมค่ะ
อยู่ปีอะไรคะ
ปีสองค่ะ
จากสาขาอะไรคะ
แอนิเมชันค่ะ
ขอสามคำจึ้งๆให้กับสาขา AFX หน่อยค่ะ
เรียนสนุกค่ะ
อ่าชื่ออ๋องครับชั้นปีสองครับเรียน AFX ครับ สามคำที่ให้เอ่อเข้าใจง่ายครับ
ชื่อเฟียนะคะ ปีสองจาก เอ เอฟ เอ็กซ์ เหมือนกันค่ะ สามคำที่จะให้ก็เป็นกันเองค่ะ
โอ้โห พื้นที่นี้นะคะ เหมาะกับการมานั่งเล่นและสนุกสนานกับเพื่อนๆอย่างมากเลยนะคะ และน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะใช้ห้องแบบนี้เนี่ย ก็ต้องมาเป็นเด็กคณะดิจิทัลมีเดียที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมแล้วล่ะค่ะ และหลังจากที่เรานะคะได้ลองเรียน ลองเล่น และลองไปดูมาแล้วเนี่ย เรานะคะก็จะมาล้วงลึกข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยศรีปทุม และเล่นเกมจังก้าไปด้วยค่ะ กับช่วง คิว แอนด์ ยู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ ยู แข่งกันตอบคำถามกับจังก้าค่ะ เย้ และในช่วงนี้นะคะ เรานะคะจะมาเสริมข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยกันค่ะ คุณแบมพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
อ่าแต่ก่อนอื่นเลย เรามาดูกันก่อนค่ะว่าช่วงท้ายของเกมเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
คำอธิบายเกม สลับกันดึงจังก้า หากใครตอบไม่ได้จะถูกทำโทษ และหากทำจังก้าล้มจะเป็นผู้แพ้ โดยผู้ชนะจะสามารถให้ผู้แพ้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง หรือเลือกรับเป็นบทลงโทษก็ได้นะ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการปล่อยชุบก่อนเนาะว่าใครจะเป็นคนเริ่มเกมค่ะ มาค่ะ ชูชูชู
เอา วันแรกก็ผิดเอ้ยแพ้เลย
อ่าค่ะ
อุ้ย
อันแรกก็เกือบหล่นแล้วค่ะ
อุ้ย
เฮ้ยโอเค
คำถามแรกนะคะ Facebook ของมหาวิทยาลัยชื่ออะไรคะ
อืม
เตรียมตัวยกป้ายตอบนะคะ นับ เย่ หนึ่ง สองสามอ้าว แย่งกันทำไมคะ
โอ้โห
เอาน่าจะเป็น อะไรน้อย อ่ะนี่ค่ะ น่าจะเป็นเอ่อมหาวิทยาลัยศรีปทุม at ศรีปทุม University University
เกือบ
โอ้โหน่าเสียดายมากเลย
อีกนิดเดียวเท่านั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ มหาวิทยาลัยศรีปทุม เอส พี ยู ศรีปทุม University นั่นเอง
อ่า จะจำไว้แล้วค่ะจะจำไว้แล้ว
น่าเสียดายมากนิดเดียวเอง เอาละ มือสั่นๆด้วย นี่ เครียดนะคะเนี่ย เราสามารถหยุดไว้ที่ตรงนี้ได้ไหมคะ
ใจเย็นค่ะ แอบช่วยได้ไหม
<laughs>
ช่วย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 
นิดนึง
เออ โล่งมากเลยอุ้ยมือสั่น
โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หน้ามอคือสถานีอะไรคะ
สถานีบางบัวสสถานีบางบัวค่ะ
เสียคำตอบแล้ว
เกือบแล้วนะคะ
เฉลยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้
ค่ะ
โอ้โหชิวจังอะ
คนมันเซียนนะคะ
โอ้โห
นะคะ คำถามต่อไปนะคะ ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยมีกี่ชั้นคะ
สี่ชั้นค่ะ
โอ้
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
สูสีกันมาก
อ่าไม่ยอมค่ะ
แย่แล้ว
เชิญเลยค่ะ
น่ะ <laughs> ก็มาเครียดที่เรา <laughs> การหายใจ
คำถามต่อไปสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยคืออะไรคะ
ดอกบัวค่ะ อุ๊ย ดอกบัวค่ะ <laughs> ลืมอีกแล้ว
บัวสีอะไรคะ
สีชมพู
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้ โอ้ เฮ้ย
อย่าค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยก่อนใช่ไหมจังหวะนี้
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ค่ะ ไม่ค่ะจะสู้สุดชีวิตแป๊บนึง
A few moments later.
ช่วยอีกทีไหม
อาจจะนานหน่อยนะทุกคน
อ่า
เขาเรียกว่าสามัคคีเนาะ เออ
เก่งแทน
คำถามต่อไป สีประจำมหาวิทยาลัยคือสีอะไรคะ
สีชมพูฟ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ
กำลังคิดอยู่เลยค่ะ คิดว่ามีแค่สีชมพู โอ้โห
อย่างนิ่ง
เฮ้อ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 เหนื่อย
คำถามต่อไปนะคะ จริงหรือไม่ที่ เอส พี ยู เป็นมอเอกชนแห่งเดียวที่มีสถานีรถไฟฟ้าหน้ามอค่ะ
จริงค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
น่ากลัวทุกอันเลย ก็โล่งแทน
อยากให้บอกร้านอาหารที่ชอบมาหนึ่งร้านค่ะ
อืม
ร้านอิ่มเอมค่ะ
เมนูอะไร
สุกี้แห้งค่ะ อุ้ยเครียดอ่ะ
ความเงียบที่ดังที่สุดมาก
รอดไปค่ะ
ศูนย์อาหารในมอของเรามีกี่แห่งคะ
สองแห่งค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีที่เราเรียกกันว่าโรงเย็นกับโรงร้อนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นี่สีม่วงนี่เลยนี่
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> challenge ไง เฮ้ย
อยากกรีดอ่ะ นี
นี่โหคนนี้เซียนจริง
่
อยากให้บอกสถานที่ในมอที่ชอบมาสักหนึ่งสถานที่ค่ะ
ค่ะ ก็คงจะเป็นห้องนี้แหละค่ะ ห้องสาขาของ OCM ค่ะ
เป็นห้อง OCM นะคะปกติมาใช้งานบ่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ บ่อยค่ะ ก็มาคุยงานบ้างอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ตานี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้คะแนนนี้ไป โอเค พร้อมนะคะ
ๆอืม
อุ้ย อุ้ย
เราสามารถเปลี่ยนอันได้ไหม ได้ เออ
ได้ไง
เกือบละ
คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ บอกเหตุผลที่ควรมาเรียน เอส พี ยู สามข้อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้สัญญาณก่อน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
สามสอง
เฮ้ย
แกล้งพัดลมดีกว่า
สามสองหนึ่ง
ก็ทวนคำถามได้ไหมคะ
อ๋อแย่งไว้ก่อนไม่เป็นไร
ยังไงก่อน
โอเค บอกเหตุผลที่ควรมาเรียนที่ เอส พี ยู สามข้อค่ะ
ข้อที่หนึ่งเลยนะคะเดินทางสะดวกค่ะเพราะว่าติด บี ที เอส เลยข้อที่สองนะคะก็คือพูดอันนี้พูดได้ไหมคะนักศึกษาหน้าตาดีค่ะ
เอออันนี้เห็นด้วยอย่างแรงเลยนะคะเนี่ย
ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ หลักสูตรน่าสนใจค่ะ
ก็เป็นตานี้อ้าวก็เป็น
ยัง
อ้าว
ตานี้คุณแบมชนะไปนะคะ
เย้
อ่ะแล้วบทลงโทษของเรานะคะ ผู้ที่แพ้นะคะ ก็จะโดนนี่เลยค่ะ ลิปสติกค่ะ เอามาป้ายหน้าน่ารักน่ารักค่ะ
อ๋อเกือบแล้ว
คือวันนี้คุณหลิวเป็นคนโดนเอง
โดนเองค่ะ
ใช่ค่ะ ว้าว อันนี้ค่ะ
ทีมงานว่าไงคะรูปอะไรดี
เล็กๆนะคะ
เล็กๆอืม
อยู่กันมาทั้งวัน
รีบนะคะไม่ใช่มีด
กลัวมากเลย
ว้าเสร็จแล้ว
รักมาก
โอเคทุกคนเราก็ไปเช็ดหน้ามาแล้วค่ะ สวยเหมือนเดิมและและเรานะคะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้ไปลองเรียนลองเล่นและลองไปดูมาค่ะ ก็ถือได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ ได้ทำอะไรที่เราเนี่ยไม่เคยได้ทำตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันยากนะคะแต่จริงๆแล้วเราทำได้ค่ะ คุณมาคิดว่าเราควรได้กี่ดาวดีคะ
ให้สักสี่สิบสิบไปเลยค่ะ
ว้าว แล้วก็คุณแมมฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็ฝากคณะดิจิทัลมีเดียสาขาคอมพิวเตอร์แอนิเมชันและวิชวลเอฟเฟกต์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วมาเป็นเด็ก AFX กันเยอะๆนะคะ
ค่ะ และใครนะคะที่สนใจอยากจะเรียนที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ สามารถสมัครได้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีปทุม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ หรือมาสมัครที่มอก็ได้ค่ะ ที่ตึก สิบเอ็ด ชั้น สอง ค่ะ และทุกคนอย่าลืมติดตาม OCMUNIVERSE ต่อไปนะคะว่า อี พี หน้าเนี่ยเรานะคะจะพาทุกคนไปบุกที่สาขาไหน และอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูกันดีกว่าค่ะว่าอันนี้เลย
เอาไปทำตัวไป เออ
ตอบได้เลย จิ๋วก็ให้